ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลถอนสมอ ตั้งอยู่ในหมู่ สาม ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามโครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาต้นทุนการผลิตที่มีแนวโน้มสูงขึ้น จากการใช้ปุ๋ยเคมีที่เกินความต้องการของพืช เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต และให้ความรู้ในด้านการจัดการดินและปุ๋ยอย่างถูกต้อง ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบ ราย ประธานศูนย์คือ นายวีรพล แสวงเจริญ กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้บริการข้อมูลวิชาการด้านดินและปุ๋ย จัดหาปัจจัยการผลิตคุณภาพดี ราคาเหมาะสมให้แก่สมาชิกและเกษตรกรในชุมชน จัดทำแปลงเรียนรู้และจุดสาธิตเพื่อเป็นต้นแบบด้านการลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรต่างๆ การจัดการดินและปุ๋ย สนับสนุนกิจกรรมของกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานต่างๆ เชื่อมโยงการทำงานกับศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ให้บริการด้านเทคโนโลยีชีวภาพ โดยเป็นศูนย์เครือข่ายให้บริการของสถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรี ทั้งนี้สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลถอนสมอ ได้มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การตรวจวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์และปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน เพื่อการใช้ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสมต่อความต้องการของพืช การพักนาในช่วงฤดูแล้ง การไม่เผาฟาง การไถกลบตอซัง เพื่อรักษาอินทรีย์วัตถุในดิน การปรับที่นาเพื่อกำจัดวัชพืช การผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ การใช้สารพอดอเพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน ซึ่งจากกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลในการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก